มีใครเคยอยากเลี้ยงหมีแบบเกม 99 คืนในป่าในชีวิตจริงกันบ้างไหม และนี่คือเรื่องดาร์ค
ของคนที่พยายามเป็นเพื่อนกับหมีในชีวิตจริง
ทิโมธีชายหนุ่มที่เคยคิดว่าชีวิตตัวเองช่างไร้จุดหมาย วันหนึ่งเขาได้ไปเดินในป่า阿拉สกาที่ที่เขาได้เจอกับหมีกริซลี่ตัวแรกในชีวิต เขารู้สึกกลัวมากๆ เพราะมันดูดุร้าย แต่หมีกลับมองเขาเฉยๆ ไม่ทำอะไรเขา เขาเลยรู้สึกทึ่งและหลงใหลมันมากๆ เขาเชื่อว่าโชคชะตาของเขาผูกพันกับพวกหมีเหล่านี้ เขาเลยได้ใช้เวลาในชีวิตของตัวเองมากถึง 13 ปี ในการถ่ายทำสารคดีหนังที่เกี่ยวกับหมีกริซลี่โดยเฉพาะ ในระหว่างช่วงเวลานั้น เขาก็ได้ลงไปเล่นน้ำกับหมี ลูบหัวหมีเล่นเหมือนเป็นเพื่อน แถมยังตั้งชื่อให้หมีแต่ละตัวอีกด้วย มีคนมาชื่นชมในผลงานของเขามากมาย จนเขากลายเป็นคนดัง ได้ออกรายการทีวีระดับประเทศ แต่คนรอบข้างของเขาก็เริ่มเป็นห่วงความปลอดภัยของทิโมธี แต่ทิโมธีก็ยังคงยืนยันว่าเขาจะถ่ายทำสารคดีนี้ต่อไป เพราะเขาเชื่อในความสัมพันธ์พิเศษที่เขามีกับหมีเหล่านี้ จนกระทั่งเดือนตุลาคมปี 2003 ช่วงเวลาที่หมีหิวโหยที่สุด เพราะพวกมันต้องกักตุนอาหารสำหรับการจำศีลในฤดูหนาว ในคืนหนึ่งที่ทิโมธีและแฟนสาวกำลังนอนอยู่ในเต็นท์ มีหมีกริซลี่บุกมาที่เต็นท์ของพวกเขา หมีได้ทำลายเต็นท์ทำร้ายพวกเขาทั้งสอง และคืนนั้นไม่มีใครรอดชีวิตออกมาได้ เรื่องน่าเศร้านี้ก็เป็นบทเรียนให้กับพวกเราว่า สัตว์ป่าแม้เราจะพยายามเป็นเพื่อนกับมัน แต่มันก็อาจจะยังมองว่าเราเป็นเหยื่อตามธรรมชาติของมันอยู่ดี ใครที่อยากฟังเรื่องราวฉบับเต็มของทิโมธีสามารถไปฟังได้ในสารคดี Grizzly Man ได้เลยนะ เวลาเห็นพวกหมี teddy bear หรือหมีพูห์ชอบนึกว่าพวกมันน่ารักเนาะ แต่จริง ๆ แล้วหมีเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากๆ แต่หมีในเกม 99 คืนในป่า ก็ยังสามารถเลี้ยงให้เชื่องได้อยู่นะ ใครที่อยากเลี้ยงหมีกัน ก็สามารถไปเลี้ยงในเกมได้ แล้วเราล่ะ เคยเลี้ยงสัตว์อะไรในเกม 99 คืนในป่ากันแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกเจมินได้นะ